ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการถอดสลักข่าวนะครับกับผมสุรนันท์เวชชาชีวะครับในช่วงแรกเราพูดกันถึงเรื่อง คอร์รัปชันนะครับปัญหาคอร์รัปชันที่เรื้อรังแล้วก็โพลที่ออกมาแต่ละครั้งก็สะท้อนปัญหาที่ ยังคงอยู่กับประเทศเรานะครับถ้ามีนักการเมืองและ ประชาชนพ่อค้า รวมไปถึงข้าราชการที่ร่วมมือกันก็จะกำจัดปัญหานั้นได้เช่นเดียวกับปัญหานี้ครับปัญหานี้ก็เป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องพัวพันไปเรื่องทุจริตคอร์รัปชันด้วยนะครับก็คือการรุกพื้นที่ป่า ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับรัฐบาลชุดนี้ รัฐมนตรีปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับท่านอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับคุณดำรงพิเดชดูจะเข้มแข็งทีเดียวครับในการที่จะตรวจสอบ พื้นที่ที่ดินรีสอร์ทต่างๆที่รุกเข้าไปในพื้นที่ป่า นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณวังน้ำเขียววันนี้หนังสือพิมพ์หลายฉบับนะครับโดยเฉพาะหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนี้ลงแผนที่กันไว้ชัดไม่ใช่เฉพาะที่วังน้ำเขียวแก่งกระจานนะครับหรือทับลานนะครับแต่ก็หลายๆพื้นที่ในทั่วประเทศไทยที่มีการรุกป่า แต่ท่านรัฐมนตรีพร้อมทั้งทีมงานนั้นก็ออกมาบอกว่าปิดบัญชีรุกป่าทับลานละ151 คดี ทวงคืน 2,062 ไร่ นะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ จะต้องดำเนินการต่อไปเขาไปบอกแล้วว่ามีทั้งหมด151 คดีนะครับมีสิ่งปลูกสร้างรวม 1,128 หลัง นะฮะแล้วก็จะมีการดำเนินคดีทั้งคดีเชิงอาญาและเชิงแพ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกันหลายอย่างครับเรื่องของผลประโยชน์แน่นอนเพราะว่าคนที่มีตังมีเงินมีทองเนี่ยในพื้นที่วังน้ำเขียวก็เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์พอสมควรนะครับ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้อุดมสมบูรณ์กว่านี้เยอะ นะครับอาจจะมีพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมอยู่บ้างบางที่แล้วก็มาทำเป็นพื้นที่เกษตรนะครับมีใบเสียภาษีทปท.5เนี่ยนะครับก็เช่าที่กันทำกันก็มีหลายคนที่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ไป ซื้อที่ต่อชาวบ้านแล้วก็มาทำนะครับทั้งๆที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์แต่ประการใด ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ไปทำกันหลายคนไปทำดีครับอันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับหลายคนไปทำไร่กันจริงๆไปทำไร่ทำสวน จะมีไร่องุ่นก็มีนะครับไร่ไวน์ก็มีปลูกต้นไม้เป็นไร่เป็นพืชเป็นพวกแมคคาเดเมียก็มีนะครับเท่าที่ผมได้ยินมาเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ทำเป็นรีสอร์ทแต่ประการใดอาจจะมีบ้านเล็กน้อยบ้านสองสามหลังหรือบ้านจำนวนหนึ่งเพื่อให้พักให้เช่าแต่ไม่ได้เป็นรีสอร์ทขนาดใหญ่ผมเคยคุยกับคนคนหนึ่งซึ่งรู้จักเนี่ยนะครับตอนไปแรกๆนี่ยังอุดมสมบูรณ์แล้วก็เข้าไปทำอย่างนี้แหละ แต่พอภายหลังนี่กลายเป็นว่าถางป่ากันเป็นชุดๆตัดต้นไม้ขึ้นไปบนเขาแล้วก็ไปสร้างรีสอร์ทกันคนที่ไปในชุดแรกๆที่เขาไปทำไร่ทำสวนจริงๆเขาก็รู้สึกเสียดายแล้วก็เสียใจนะครับเขาบอกว่าทำให้บรรยากาศมันเสียไปหมดแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ความชุ่มชื้นต่างๆมันหายไป นะตรงนี้ก็เป็นเรื่องซึ่ง เราปล่อยละเลยกันมานานครับจริงๆพื้นที่วังน้ำเขียวเป็นต้นนะครับไม่รวมกับป่าสงวนอื่นๆนั้นเนี่ยหรือกรมหรืออุทยานอื่นๆนั้นเนี่ย มีมานานแล้วแล้วก็มีคดีกันมาหลายรอบนะครับมีประเรื่องขึ้นทีก็ดังขึ้นมาทีแต่ก็ปล่อยต่อเนื่องเพราะฉะนั้นผมก็หวังว่านะครับว่ารัฐมนตรีคนนี้นะครับคุณปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขท่านเป็นคนหนุ่มไฟแรงนะครับแล้วก็ทีมงาน จะเรียกต้องว่ากัดไม่ปล่อยดีกว่า อย่าไปปล่อยนะครับใครที่ทำผิดก็ต้องเอาเข้าคุกให้ได้นะครับต้องเอาที่คืนมาให้ได้เพราะว่าทำผิดนะครับไม่ว่าจะเป็นใครนะครับแต่หลายคนเป็นผู้มีอิทธิพลจะมีอิทธิพลในพื้นที่หรือจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นหรือเป็นนักการเมืองระดับชาติก็ตามก็ต้องดำเนินการให้คดีทุกคดีสิ้นสุดลงแต่ในขณะเดียวกันคนที่เป็นชาวบ้านหรือคนที่ไปเช่าที่ตรงนั้นหรือไปซื้อที่ตรงนั้นและทำถูกตามวัตถุประสงค์เป็นพื้นที่การเกษตรปลูกป่าปลูกอะไรแล้วก็ไม่ได้รุกป่าหรือไม่ได้รุกพื้นที่เขตอุทยานนั้นเนี่ย ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยเพราะฉะนั้นการตรวจสอบตรงนี้ต้องตรวจสอบให้ดีบางครั้งนี่ก็ได้ยินมาเหมือนกันนะครับอันนี้เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันอยู่ได้ยินอยู่เหมือนกันว่ามีการไปเรียกเงินเรียกทองไปถ่ายรูปแล้วก็ไปเรียกเงินเรียกทองนะครับว่าถ้าจะให้ไม่ต้องดำเนินคดีก็จะมีการต้องจ่ายเท่านู้นเท่านี้นะครับก็ต้องฝากไว้ด้วย เพื่อที่จะให้เป็นเกิดความเป็นธรรมอย่างแท้จริงทีนี้ทั้งประเทศจะทำอย่างไร ผมว่ารัฐบาลก็คงต้องเอาจริงนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับเมื่อเสาร์ที่แล้วไปเชียงรายนะครับแล้วก็ไปดู โครงการดอยตุงนะครับแล้วก็ไปดูเรื่องของการปลูกป่า การปลูกป่านี่สำคัญมากเราจะปลูกป่าเป็นเชิง CSR ประชาสัมพันธ์ของบริษัทต่างๆอย่างเดียวคงไม่พอการปลูกป่าคงต้องเอาจริงเอาจังนะครับแล้วก็มีการกระบวนการที่จะดูแลรักษาป่าด้วยหลายคนเนี่ยนะครับการปลูกป่ายังมีทุจริตเลยนะครับท่านผู้ชมครับบางทีเรื่องของกล้าไม้เนี่ย ขาย รัฐบาลซื้อไปปลูกแล้วกล้าไม้โตไม่โตนะครับขายกล้าใหม่อีกปลูกกันอีกนะครับต้นไม้ไม่โตสักทีก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคิดให้ครบกระบวนความครับมีกล้าไม้ไปปลูกมีกระบวนการดูแลทำอย่างไรให้ชุมชนอยู่กับป่าได้และชุมชนนั้น อาศัยป่าตรงนั้นแหละเป็นประโยชน์เชิงพาณิชย์นะครับอาจจะหากินกับป่าอาจจะเก็บ พืชผักผลไม้ตรงนั้นหรือแม้กระทั่งกระบวนการป่าเชิงพาณิชย์จริงๆอย่างเช่นปลูกแล้วก็มีกระบวนการตัดอย่างเป็นระบบอย่างประเทศสแกนดิเนเวียเนี่ยนะครับตัดเป็นระบบเอาไม้มาใช้แล้วก็ปลูกขึ้นใหม่เพราะฉะนั้นนี่ก็ทำเป็นไร่เป็นพันไม้กันไปได้เลยมันก็ต้องมีหลายหลายลักษณะแต่ทั้งหมดนั้นเนี่ยนอกจากจะรักษาเรื่องของระบบนิเวศแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะป้องกันการรักษาระบบนิเวศนี้ก็จะป้องกันเรื่องของภัยพิบัติต่างๆอุทกภัยที่รุนแรงมากขึ้นในภาคใต้นะครับหรือภาคเหนือบางพื้นที่ที่มีถึงขนาดดินถล่มเนี่ยก็เพราะว่ามันไม่มีป่าครับมันไม่มีป่าเมื่อไม่มีป่าไม่มีต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็ก น้อยเนี่ยมันก็อยู่กันไม่ได้ในที่สุดแล้วก็กลายเป็นไร่มันซึ่งเมื่อฝน ถล่มลงมาเนี่ยดินมันก็ถล่มตามลงมา ตรงนี้ต้องเป็นการวางแผนประเทศครับ นายกรัฐมนตรีเองแล้วก็ทีมงานที่อยู่ในทั้งคณะกรรมการที่ดูแลเรื่องอนาคตซึ่งมีดร.วีรพงษ์รามางกูลเป็นประธานกับคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเองนั้นเนี่ย ก็กำลังดูกันอยู่เหมือนกันว่าพื้นที่ใดเราจะต้องรักษาไว้อย่างไรผมจำได้ว่าสมัยที่เป็นรัฐบาลสมัยผมอยู่พรรคไทยรักไทยสมัยนู้นเนี่ย ท่านนายกอดีตนายกทักษิณเนี่ยก็บอกว่าต้องถ่ายภาพดาวเทียมทั้งหมดแล้วก็กลับไม่มีการสานต่อเข้าใจว่ารัฐบาลนี้จะสานต่อก็คือว่าถ่ายภาพดาวเทียมทั้งประเทศกำหนดว่าพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ป่าแล้วตรงนี้ต้องรุกคือเข้าไปรุกไม่ได้จริงๆต้องรักษาไว้เลยไม่ใช่แค่ป่าต้นน้ำเพียงไม่กี่พันไร่นะครับจะต้องเป็นผืนป่าใหญ่เป็นปอดของคนทั้งประเทศด้วยเสร็จแล้วตรงไหนเป็นพื้นที่เกษตรตรงไหนเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมต้องรีบกำหนดให้ชัดทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นกระบวนการเดียวกันครับแล้วที่ต้องย้ำก็คืออย่าปลูกป่าเพื่อการประชาสัมพันธ์อย่างเดียวแต่ปลูกป่าเพื่อให้ ธรรมชาติอยู่กับเราตลอดไปครับนั่นก็คือถอดสลักข่าวในช่วงที่2นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูข่าวต่างประเทศกันครับ
สนับสนุนรายการโดย www.bangkokvoice.com